เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าใกล้เสด็จดับขันปัินิพพานพระพุทธองค์ได้ตรัสถึงบุคคลสี่ประเภทผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาหลังล่วงลับไปแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกกับพุทธเจ้าพระสาวกของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าจากักรพรรดิโดยมีพุทธประสงค์ให้พุทธศาสนิกชนได้สการะบูชาเพื่อความสุขความเจริญ เมื่อเราไปสักการะไปบูชาแล้วเราจะได้มีพลังและมีกำลังใจว่าเราจะทำความโลภความโกรธและความหลงของเราให้นิพพานตามอย่างท่านพวกนี้เกิดกำลังใจเกิดความแกล้ากล้าอาถรรเกิดยานปัญญาแล้วสะดุ้มสะเทือนเห็นภัยในสังสารวัฏเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในทางพระพุทธศาสนาจึงจำแนกการสร้างเจดีย์ไว้สีประเภทคือธาตุเจดีย บริโภคเจดีรมเจดีและอุเทสิกะเจดีโดยพระาธาตุเจดีนั้นเกิดขึ้นก่อนเจดีอื่นๆแน่นอนว่าการสร้างพระาธาตุเจดีคือที่ประดีษฐสถานของพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านได้สร้างขึ้นมาในยุคสมัยอดีตก็ด้วยต้องการให้เป็นหลักของบ้านของเมืองให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในบ้านเมืองนั้นคนในบ้านในเมือง ก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธานซึ่งถือคติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอุรังคณิฐานธาตุมรดกความทรงจำแห่งโลกกล่าวถึงการสร้างพระธาตุพนมเป็นธาตุเจดียสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นหัวใจสำคัญของอาณาจักรเมื่อครั้งโบราณ ยุคต,ต่อมาการสร้างพระเจดีย์ยังคงมีความสำคัญและบทบาทต่อการเป็นพระมหา,าธาตุประจำเมืองหรือศูนย์กลางพระนครเจดีย์เนี่ยหรือว่าพระมหา,าธาตุเนี่ยนะฮะเป็นแนวตั้งนะฮะเจดีย์เป็นแนวตั้ง,นะนนงซึ่งดูแล้วคล้ายกับเขาพระสุมเมรนะฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลดเพราะฉะนั้นคนในวิทยาเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะตั้งเมืองเขาก็ตั้งพระมหา,าธาตุตั้งเมืองก่อนนะฮะเราใช้เออเจดีย์แบบเจดีย์ในศาสนาพุทธเทรวาทนะคะตั้ง mm hmm. เป็นพระมหา,าธาตุ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบของการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นศาสนูปถธรรมของพระมหากษัตริย์ที่ทรงดําเนินตามแนวทางธรรมราชาทําให้พระพุทธศาสนาจเจริญอย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้